สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ เรามาติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย ภาพที่แฟนๆได้เห็นตอนนี้ก็คือรอยยิ้มและก็ความประทับใจของการเก็บชัยชนะในแต่ละครั้งที่สาวไทยของเราลงทำการแข่งขันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ชนะไปแล้ว สี่ แพ้ หนึ่ง สิ่งนั้นก็ได้สร้างความสุขแล้วก็ความภูมิใจให้กับตัวนักกีฬาเองรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามและเชียร์กันอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ นักกีฬาของเราแทบจะหายไปเกือบครึ่ง แต่ก็เชื่อว่าน้องที่เหลืออยู่คงสู้ได้เต็มที่ ก็หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าผลที่ตรวจหลังจากนี้จะไม่มีอีก หากว่าเกิดขึ้นอีกก็คงจะแทบจะไม่มีนักกีฬาแข่งในแมตช์ที่เหลือ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ฝากแฟนวอลเลย์บอลที่เห็นภาพนี้แล้วเห็นรอยยิ้มน้องๆแล้วเป็นกำลังใจสำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับ ก็เหลือสนามที่สาม ซึ่งเราจะต้องสู้กันต่อไป สำหรับ สาม แมตช์ที่เหลือก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานหนักเหมือนกัน ต่อให้เหลือตัวหลัก แต่กำลังใจก็สำคัญนะครับ หากว่าน้องๆสู้แล้วก็มีกำลังใจ ก็คงจะทำผลงานของตัวเองได้ออกมาเต็มที่ อาจจะต้องแพ้หรือชนะก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็เชื่อแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่กำลังใจหรือว่าความสุขตรงนี้สำคัญกว่าชัยชนะทั้งหมด ก็ฝากแฟนๆนะครับที่ติดตามเชียร์อย่างเดียว ให้กำลังใจอย่างเดียว อย่าทำอะไรที่มันรู้สึก ไม่ไม่แฮปปี้หรือว่ารู้สึกท้อแท้ใจเลย การที่ทุกคนมาเชียร์กีฬาไม่ได้ผ่านไป แล้วก็จบมันเป็นการเชียร์กีฬาด้วยความรัก แล้วก็เชียร์กีฬาเพราะว่าน้องๆหรือว่าเพราะว่าทีมชาติไทยของเราอยากมามีส่วนหนึ่งในส่วนนี้ก็อยากให้เป็น ด้านบวกนะครับ เพื่อให้คนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าแฟนๆได้มีแต่รอยยิ้มได้มีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น หากนักกีฬาเหลือน้อยจริงๆ คาดว่าทางสมาคมน่าจะขอตัวผู้เล่นเสริมไปนะครับ เพื่อให้เกมการแข่งขันดำเนินการต่อไป สมมุติว่าอาจจะต้องมีผู้เล่นติดเพิ่มอีกนะครับ ในจำนวนผู้เล่นหลักก็คงจะต้องขอ ผู้เล่นสำรองจากไทยเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้การแข่งขันไม่ยุติ แล้วก็ดำเนินการต่อไป เราก็คงมาติดตามแล้วก็รอลุ้นกัน แล้วก็อยากให้รู้ว่านะครับ การแข่งขันทุกอย่างเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ สาวไทยแข็งแกร่งเสมอสำหรับแฟนวอลเลย์บอล ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องท้อใจหรืออะไรทั้งสิ้น ทำทุกอย่างให้เต็มที่ ทุกสิ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้น และก็เชื่อว่าสาวไทยก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเหมือนกัน แฟนวอลเลย์บอลก็จะอยู่เคียงข้างต่อไปสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับ สวัสดีครับ